สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง กับการเก็บน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวรับชมได้เลยค่ะ เริ่มจากต้มน้ำซุปเลยนะคะ การต้มน้ำซุปดูได้ที่ อี พี แปด นะคะ การทำน้ำซุปกระดูกหมู เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราอยาก เราอยากทานกับอะไรเราก็ใส่ตามที่เราอยากทานได้เลยค่ะ กากหมูเจียวนะคะ มีใน อี พี เก้า ค่ะ อันนี้น้ำซุปของเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวลองตักดูก่อน นี่ค่ะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ หิวแล้วเริ่มเลย นี่มีลูกชิ้นปลา มีปลาเส้นหมูต้ม มีขาไก่ต้มแล้ว และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือ นี่พระเอกของเรา แวบ น้ำซุปกระดูกหมู หอมๆของเราค่ะ นี่โชว์อีกรอบ ยั่วๆนะจ๊ะ ไปค่ะ ถั่วงอกค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เราก็ใส่ถั่วงอกลงไป ฝนทำได้เนาะ แล้วก็ แล้วก็เอาเส้นเล็ก หรือว่าเส้นที่เราอยากทานใส่ลงไป แล้วก็คอยกลับไปกลับมา เส้นเล็กนี่ถ้านิ่มก็คือลวกไม่นานนะคะ นี่ประมาณนี้ได้ละ แล้วก็ใส่ชามของเรา แล้วเราก็เติมเครื่องที่เรามีอะค่ะ ดูกันเพลินๆไปเลยนะคะ น้ำซุปเดือดๆ ตักออกมาค่ะ ราดลงไปในก๋วยเตี๋ยวที่รอ โอ้โห กลิ่นหอมโชยจมูกมาเลยค่ะ หอมทะลุกล้อง <laughs> นี่ทำชามที่สองนะคะ กล้องจะส่ายหน่อยนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไป หมูต้ม ใส่ไปค่ะ ชิ้นปลา ไอปลาเส้น ใส่ลงไป ต้นหอม ผักชี ขึ้นช่าย หั่น ไอ ตั้งฉ่ายใส่ลงไป และขาไก่ ใส่ตามชอบเลยค่ะ พริกไทยป่นนิดหน่อย นี่ พระเอก กระเทียมเจียวกากหมู หอมหอม <laughs> นี่เรา จะตักน้ำซุปราดบนก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่เล้งไปหน่อยนึง ราดลงไปเลย กลิ่นนี่หอมโชยมาเลยนะคะ ถ้ามันออกจากกล้องได้เนี่ยแบบทุกคนจะแบบ อย่ามายั่วฉัน <laughs> ไปต่อกันเลยจ้า ปรุงเครื่องดีกว่า เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ ขอให้อร่อยกับอาหารที่ทำนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมคลิปนะคะ เดี๋ยวตอนท้าย จะมีการบอกวิธีเก็บน้ำซุปของเรานะคะ อย่าลืมชมนะ เดี๋ยวมีต่อจ้า กระดูกหมูที่เราต้มไว้นะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ตัวนี้ค่ะ เคี่ยวละเล้งสวยๆ เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ถุง ตามตามที่เราต้องการจะใช้ในแต่ละครั้ง ไปกันเลยค่ะ น้ำซุปของเราที่เราทำนะคะ น้ำจะใสแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีขุ่น ถ้าเราเอามาเคี่ยวก็จะใสเหมือนเดิมไม่ขุ่น อันนี้คือที่เราแพ็คไว้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เราต้องการทานเท่าไหร่ เราก็แยกไว้ว่าเราต้องการทานประมาณเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ช่องฟิต เนี่ย เอาเรียงไว้ ถุงก็ใช้ถุงถุงเย็นนะคะ ก็เรียงไป น้ำซุปสามารถเก็บได้เป็นเดือนนะคะ เอาออกมาอุ่นก็คือรสชาติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แถมกลมกล่อมขึ้น ไปลองดูนะคะ เพราะที่บ้านจะต้องทำไว้ประจำค่ะ ที่บ้านคือก๋วยเตี๋ยวนี่คือมาทุกวัน เป็น เป็นสาวกก๋วยเตี๋ยว เรียงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเวลาเราจะเอามาทาน ก็คือเราก็เอาออกมาวางนอกตู้เย็นสักพักหนึ่งให้เป็นน้ำก่อน แล้วเราก็ค่อยเอาไปอุ่นบนบนเตาค่ะ ใส่หม้ออุ่นบนเตา ได้ตามปกติ ใช้ไฟกลางๆถึงไม่ต้องแรงมากค่ะ เดี๋ยวน้ำซุปก็จะออกมาใสเหมือนเดิม น้ำซุปของเรานอกจากทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเราสามารถไปทำซุกี้หรือทำอย่างอื่นได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมคลิปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ Tharika ไดอารี่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย